ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เฮ้ยพี่วิลเลอร์
อ่า โบมีกระเป๋าผ้ามามอบให้ด้วยค่ะ
ได้เลยค่ะ
สวยมาก รุ่นนี้หายาก
ใช่ค่ะ
เรามาแขวน
สวยกว่าตาซอมบิเยอะเลยค่ะ อะไรหน่อย
ไหนอีกเนอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ มีอะไรเพิ่มไหมคะสตาฟมีไหมคะทีมงานหมดแล้วพี่เปิ้ลอยากพูดกล่าวอะไรอีกสักนิดนึงไหมคะ อีกนิดนึงให้พี่เปิ้ลพูดแทนทุกคนแล้วกันค่ะ
ค่ะค่ะก็ ถือว่าขอบคุณกับน้องๆศิลปินเอลิที่แบบสละเวลางานติดต่อเนื่องกันมาตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วยาวไปถึงพรุ่งนี้นะคะ ก็ยังเสียสละเวลามาสร้างความสีมีความสนุกซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็รวมถึงขอบคุณสตาฟ ทีมทุกท่านนะคะ หรือแฟนคลับทุกท่านที่มาร่วมสนุกตรงนี้ ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ มีส่วนร่วมก็จะไม่เกิดงานวันนี้เกิดขึ้นนะคะ ก็ ขอบคุณอีกครั้งนะคะทุกท่านแล้ว มีอะไรขาดตกบกพร่องหรืออะไรก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เอาละค่ะกิจกรรมในวันนี้ อยากให้อยากให้สี่สาวพูดอะไรเพิ่มเติมอีกนิดนึงใช่ไหมคะพี่เปิ้ลค่ะ อยาก แฟนๆอยากให้สาวๆพูดเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงน่าจะดีนะคะ
พี่ใหญ่ไหม ก็ หลังจากที่ หลังหลังจากวันเกิดน้ำที่เราไม่ได้มีโอกาส Happy Birthday ด้วยตัวเองค่ะวันนี้เราก็ทั้งสามคน พี่แล้วก็น้องๆอีกสองคนก็ได้พูดคุยกันในตอนที่น้ำ ไม่อยู่แบบ แอบแอบคุยกันอะเพราะว่ามันหาเวลายากมากอีนี่มันมาเร็ว
โอเคค่ะ พูดผิดอีก
ก็ก็คือแบบว่าได้คุยกันตอนที่แบบว่าน้ำยังไม่มาว่าแบบเราจะให้อะไรดีสุดท้ายก็เลย
ตกลงกันว่า เราจะซื้อเครื่องกรองน้ำพร้อมการติดตั้งแบบว่าติดตั้งที่บ้านให้พี่น้ำเลยค่ะ เพราะว่าสงสารพี่น้ำมากนะคะ ทุกวันนี้ไปไหนก็ต้องไปเอาน้ำคนอื่นเขามาเก็บไว้บ้านตัวเอง
พี่ชายห่างเลยค่ะ
แบบเขาอยากจะเอาผ้าไปซักบ้านคนอื่นแล้วเขายังอยากจะเอาน้ำบ้านคนอื่นมาไว้บ้านเขา
เพราะฉะนั้นเราเลยตัดปัญหาซื้อเครื่องกรองน้ำให้วีน้ำนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะรอรับโทรศัพท์นะคะ
คะ
รอรับโทรศัพท์
ได้เลยค่ะ ดีว่ะ เฮ้ย เอาไปกองน้ำที่บ้าน อาม่าอาม่า แม่ แม่ งวงติดเครื่องกรองน้ำให้
หนูรักอาม่าค่ะหมี่ซั่วอร่อยมากเลย
มึงแม่กูร้องไห้แล้วเนี่ย แม่ตกลงแม่กับอาม่าใครทำกับข้าวอร่อยกว่ากัน แม่ตกลงแม่กับอาม่าใครทำกับข้าวอร่อยกว่ากัน
หนูรักแม่ด้วยค่ะ
อ่ะ วันนี้ เราหนูปิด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 ที่พี่โบดีกว่าค่ะ
โอเคค่ะ ก็ อ่าค่ะได้ ก็วันนี้ก็ ขอบคุณ หลักๆเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะสี่สาววงเอลิสนะคะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับเอลิสด้วยค่ะ เขาเป็นกำลังใจให้กันและกันมาตลอดนะคะ
สุดยอดจริง
เราเห็นความตั้งใจในการทำงาน และก็เห็นความมุ่งมั่นของแต่ละคน ความสามารถที่เก่งแต่ละด้าน แล้วก็มารวมกัน แล้ววันนั้นทำให้ประทับใจมากๆ และก็จนมาถึงวันนี้ทำให้ทุกคนเนี่ยรักเอลิสมากๆตรงนี้ และก็อยากให้เอลิสเนี่ยนะคะทำผลงานดีๆ แล้วก็อยู่เป็นที่รักให้กับ เอฟ ซี ทุกคนแบบนี้ไปตลอดด้วยนะคะ
ๆเย้
ขอเสียงให้กับเอลิสหน่อยค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ของเอลิสทุกคนในวันนี้ปรบมือให้กับตัวเองดังๆตรงนี้ด้วยเลยค่ะ ถ้าขาดทุกๆสักคนบอกเลยว่าเอลิสเองก็อาจจะไม่ได้ยืนอยู่ตรงนี้อย่างแน่นอนโบเชื่อว่าอย่างนั้นนะคะ ขอบคุณพลังความรักทุกคนนะคะที่มอบให้กับเอลิสตรงนี้มาด้วยกันนะคะ และก็ขอให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ และก็ส่งต่อความรักความ ความรักความดีมิตรภาพนะคะที่ส่งต่อแบบนี้กันไปเรื่อยๆอีกยาวๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้นะคะโบนะคะดีเจโบแห่งคลื่น แปดสิบเก้าจุดศูนย์ Best Radio ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้โอกาสโบได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ แล้วก็รวมถึงขอบคุณครูโอด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ก็เป็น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 เพื่อนที่ที่ร่วมงานกันนะคะ ซึ่งไม่ใช่ดีเจแต่ว่าวันนี้เป็นพิธีกรรับเชิญนะคะมาช่วยอีกหนึ่งแรงนะคะเดินทาง
จำจริง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางมาเป็นเพื่อนกันด้วย และก็ขอบคุณสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนที่ไปขอเพลงนะคะ สัญญาว่าจะเปิด เอลิสทุกวันเหมือนเดิม
เย้
ขอบคุณ คนที่จะขอบ่อยมากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณหลินนะคะที่อยู่หาดใหญ่นะคะ คุณปังปอยนะคะที่อยู่เยอรมัน คุณแอนนครศรีธรรมราช คุณมิมี่ภูเก็ต คุณสมส้มกรุงเทพ คุณเปิ้ลกรุงเทพนะคะ คุณพีนัทหลายๆคนที่ส่งข้อความมาหาโบนะคะ โบ จำชื่อได้ประมาณนี้ไม่แน่ใจว่ามีชื่อใครหลุดโผไหมคะ มีไหมคะ ไม่น่าจะหลุดแล้วนะคะ ถ้ายังไงถ้าอยากเพิ่มเติมไปขอได้นะคะที่ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ Best Radio กับ ดี เจ โบโบค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยทุกคนนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ